เป็นได้เนาะ โอ้ โอ้เสีย คือทั้ง เอื้อสิเมื่อคนเดียวบ่นะ
บ้านผู้น้อยเด้นะผู้น้อยเด้
อยู่ได้ไม่เท่า กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel คือเก่า อีกแล้วมื้อนี้กับพี่น้องเลยเนาะ กามื้อนี้เนาะพี่น้องเลยกะว่าสิพากันเมื่อแหละพี่น้องเลยว่าพากันกลับเนาะ กามีทางแม่น้องเพชรเพิ่นเนาะได้โทรอ่า มาหาทางบ่าวเซนพี่น้องเลยบ่ ขอความช่วยเหลือว่าซั่น เนาะ อ่าคือทางอ่า อยากติดรถเมื่ออ่านำแล้วก็เมื่อบ้าน อ่าพ่อเพิ่นแหละเพราะว่าเนาะพี่น้องเลยว่าพ่อเพิ่นน่ะได้อ่าเสียชีวิตว่าซั่น จังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องอ่าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเรื่องราวเป็นจังใดมาจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะไป โอ้ย เป็นได้ไดเนาะ โอ้ พ่อเพิ่นเสีย คือทั้ง เอื้อสิเมื่อคนเดียวบ่น่ะ
บ้านผู้น้อยเด้นะผู้น้อยเด้
อยู่ได้ไม่เท่าอ๋อ อ๋อ
ว่าเฮาได้ซอยเวียกซอยงานเพิ่นเนาะ
โดยโดย โดย
เตรียมเตรียมแล้วแล้วบ่เอ่ยเครื่องบ่ได้
ไปไปไปจะพาไปพ่อเมื่อเนาะไป
เอ้า มันฮ้อนแดดบ่
อ่า
มันมีแนวอันน่ะบ่
นี่ปกหัวนะเนาะเอาแพ้ปกหัวเอาไปก่อนนี่แหละเฮ็ดจังได๋มันคับขันแล้วก็
อ่า โดย
แก้สถานการณ์แบบนี้แหละ
ในก็เต็มไปห้องไอ้เนาะ
โดยโดย อ่า
เอาไปแม่น้องกบ
โดยโดยโดย
แม่น้องกบอยู่เรียน
อ่าทางน้องกับเนาะ แม่น้องเป้าอยู่ในตู้ท่าเด้อ โดยโดยอยู่ในแม่นะแม่เมื่อก่อนเด้อ โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ตีเป็นอ่าเนาะ
อ่าทางใดก็สู้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพวกจิตใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นได้จ้ะ โอ้พี่น้องเอ้ยน้องจกเพิ่นนะสบายดีน้องจก โอ้กะบ่ได้เข้าเฮียนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นนั่งข้างในเนาะตอนนี้ทั้งอนาบาวต้าเพิ่นอ่านั่งนอกพี่น้องเอ้ยอ่ากับแม่น้องเพชรเพิ่นเนาะ อ่าโอ้กะเสียมุกเสียใจน้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่า กระทันหันพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ โอ้ กะนั่งทางนอกพี่น้องเนาะ อ่ะจังใดก็ถ้าฮอดถ้าเบิ่งถ้าส้มน้ำกันบ่ได้พี่น้องเอ้ย อ่า ตอนนี้กำลังขับรถอ่ากลับเมื่ออยู่พี่น้องเอ้ย น้องจกอ่าเคยเห็นหน้าประตูอยู่บ่
เอาตู้
เคย เออเคยเห็นบ่ บ่เคย โอ้บ่เคยเห็นนี่ อ่า บ่ฮู้ว่าว่ามีประตูจ้ะ บ่ฮู้ โอ้ พี่น้องเอ้ยทางหลานเพิ่นก็บ่จักว่าซั่น เออ อยู่บ้านไหนน่ะสิเมื่อนี่ จักบ่
น้องพัง
หลงพัง อ๋อหาคือจักอยู่ซั่นเนาะ
อ้าว
หนองพัง
ไปหาผู้เฒ่าบ่
อืม เออแม่น เออเจ้าเคยเมื่อหาเพิ่นอยู่บ่ เออเคยอยู่เนาะ
ขอเสียอนุญาตนะถ่าย
อืมโดยโดยโดย
โอ้
อ่ะตาฮอดบ้านดงสะพังบ่ได้พี่น้องเลยโอเคพี่น้องเลยเนาะตอนนี้กะอ่าเดินทางมากะโอ้ยใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องเลยเนาะ อ่าเป็นจังไดน้องจกใกล้สิฮอดแล้วบ่นี่ ใกล้แล้วเนาะโอ้พี่น้องเลยเนาะ อ่า ไกลเติบเลยพี่น้องเลยเนาะ ถนนหนทางอ่าคาอ่าเป็นคุมเป็นบ่อแน่พี่น้องเลย อ่าก็อยากลำบากประมาณเนาะแล่นรถก็บ่ได้ไวปานใดพี่น้องเลย ก็บ่ฮู้ว่าเฮือนชาติเพิ่นอยู่ไสพี่น้องเลยเนาะ อ่าถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเลย
ใจให้เนาะเดียว
โดยโดย
เป็นจังไดก็
แสดงเสียใจนะเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โทรหาได้เลยเนาะ จังไดก็ขอแสดงความเสียใจนำพี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดยโดยอ่ะ
อ่าก็สิบ่ได้อันลงไป อ่านำเลยเด้อ
อ๋อ
เอาเซน
หืม
เอาให้ทั้งเลยเพิ่นนะ
อ๋อเอาเอ้ย
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เป็นเงินของวาจิตเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าไว้
อันนี้แหละ
อ๋อหมองนี้บ่ที่ว่า
อืม
หมองนั้นบ่เพิ่นอยู่น่ะเด้อ
โดยเงินเราก็ตอบไปน้อยนั่นแหละเดี๋ยว
อ๋ออันนี้เฮือน
อันนี้น่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เพิ่นแบบยังนั่นอยู่เนาะ
โดย
ยังยังบ่ทันได้เป็นแบบว่าจัง
เพราะว่า อ่าเวลาที่นี่เนาะแต่ว่าทางบ่ออกมาแป๊บเดียวนึงที่นี่เนาะ
อ๋อ
โดยออกมาแป๊บเดียว
ขันนะ
โดยโดยโดยมือบ่ฟันเด้อพี่น้อง
เนาะบ่แซนไปจันฉันก็ให้เพิ่นเข้าไปหาพ่อหาหยังซะเนาะ
เลยเนาะ
โดยโดยอ่ะสู้ๆเด้อเด้อสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจเด้อ
เดี๋ยว เลยเด้อ
ไป
โดยโดยโดย
สู้ๆเนาะเป็นกำลัง
โดยโดย
กำลังใจให้บัดนี้ ภูมิที่ดีบาดนี้
โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาส่งแม่น้องเพชรเป็นอ่าเป็นทีมห้อยพี่น้องเนาะ ก็จะได้ทางทีมงานเฮาก็ได้ได้ขอตัวกลับก่อนนะพี่น้องเนาะ อ๋อถ้าจังใดก็ อ๋อตื่นแบบ ตื่นเต้นแบบกระทันหันบ่เวียดเลยเนาะ
เนาะ
อ๋อนี่แหละพี่น้องเนาะคนเฮาก็โอ้ อ่าบัดสิไปนี่ก็บ่ได้บอกบ่ได้ลากันจังนี้บ่ซั่น อ่าจังใดก็เสียมุกเสียใจนำเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่า
ไม่ใช่ลงมา
ก็บ่ได้เข้าไปดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่า บ่กล้าแน่พี่น้องย่านแน่พี่น้องเนาะจักเพิ่นอ่าคนก็ อ่าคือบ่หลายปานใดว่าซั่น เนาะกลับแล้วพี่น้องก็ฮอดบ้านดงสะพัง
ไปที่เบิ่งนี่
ก็บ่ฮู้ว่าสิไปทางใดต่อแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้เนาะก็ยังบ่ฮู้นำมาทีมงานเฮาอ่าหรือว่าเพิ่นสิไปเวียกไปงานต่อบ่หรือจังใดหรือสิกลับบ่เนาะ อ่าจังใดก็ อ่าขอให้เพิ่นอ่าขึ้นสู่ภพภูมิที่ดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอให้เพิ่นอ่าอ่าไปเกิดบนทางบนมีผู้ใดเพิ่นล่ะเนาะใส่ แสดงความดีใจอันใดเสียใจกับแม่น้องเพชรเพิ่นพี่น้องเนาะเอาตั้งบ่าวบุญเผยก็สิขอตัวจบคลิปซะก่อนแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้อ่าสิไปงานต่อบ่พี่น้องเนาะ จังใดก็สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าอ่าได้รับว่าแม่น้องเพชรเพิ่นเนาะมาส่งอยู่ที่อ่าบ้านดงสะพังพี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็ส่งไปที่ที่ห้อยได้พี่น้องเนาะก็โอ้เสียมุกเสียใจน้ำเพิ่นพี่น้องเนาะที่ว่าพ่อเพิ่นได้จากอ่าโลกนี้ไปไปสู่โลกหน้าพี่น้องเนาะหาจังใดก็ทั้งหาขอให้แม่น้องเพชรเพิ่นสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อหาบ่บุญเผยก็จะได้ขอตัวกลับก่อนนะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่ามีเวียกไปต่ออีกพี่น้องเนาะก็ สิอ่า ขอกลับก่อนพี่น้องเลยเนาะมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปไปติดตามกันใหม่สำหรับมื้อนี้อ่าเหลือคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย